ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับช่างเท่นะครับผมจากร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับชุดนอนนานะครับผมตัวนี้ก็เป็น ชุดนอนนานอนไร่นอนสวนนะครับเป็นชุดประหยัดนะครับผมในชุดเริ่มต้นของเรานะครับ ก็จะเป็น ชุดนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีทีวีนะครับผม ทีวีขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นตัวนี้นะครับผมทีวีนะครับแล้วก็พัดลมนะครับของมูลเลอร์นะครับผม พัดลมมูลเลอร์สิบหกนิ้วนะครับนี่ครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นทีวีพัดลมนะครับแล้วก็จะมีชุดหลอดไฟทั้งหมดสี่หลอดนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ทีวีก็เป็นจอแบนนะครับ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีพัดลมมูลเลอร์นะครับสิบหกนิ้วนะครับ ประหยัดไฟนะครับก็ในชุดก็จะมี ชุด control นะครับตัวนี้ก็จะเป็น เบเกอร์นะครับผมฝั่งแผงนะครับตัวนี้เบเกอร์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมี charger นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม สามสิบ แอมป์นะครับผม ตัวนี้ก็กำลังชาร์จอยู่นะครับ แรงดันชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ โวลต์นะครับผม ตัวนี้แบตน้ำเราเซตต่ำตัดไว้ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับกำลังดีนะครับผม นี่ครับ ในชุดก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ pure sine wave นะครับตัวนี้แนะนำไม่เกิน แปดร้อย นะครับ เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับผม ก็มีปลั๊กเสียบออกมานะครับมีชุดสวิตช์นะครับผมสวิตช์ทั้งหมด สี่สวิตช์นะครับสี่หลอดแยกอิสระทุกตัว นะครับผม ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เราใช้เป็น แบตนิโกะนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับผม ของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เป็นลูกยาวนะครับเก็บไว้ในกล่องให้เรียบร้อยนะครับ เก็บไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับก็จะมี หลอดไฟนะครับตัวนี้นะครับในห้อง สองหลอดนะครับ สองหลอดครับผม ก็จะมีในห้องน้ำ ห้องน้ำหนึ่งหลอดครับผม ตัวนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะมีด้านหน้าหนึ่งหลอดนะครับ นี่ครับ เปิดพร้อมกันได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เปิดพร้อมกันได้เลยเป็นบ้านสวนนะครับ ที่ไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงนะครับก็ คุ้มค่าแน่นอนนะครับในชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดจานดาวเทียมด้วยนะครับผม นี่ครับของ พี เอส ไอ นะครับจานดาวเทียม ครบชุดนะครับเบ็ดเสร็จติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนแผงของเรานะครับติดตั้งอยู่บนหลังคานะครับก็เป็นแผงโมโนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับติดตั้งบนหลังคานะครับ ก็พา สมาชิกนะครับถ่ายรีวิวให้สมาชิกได้ดูนะครับสำหรับชุดนอนนา นะครับสำหรับพื้นที่ไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวนนะครับนี่ครับเพิ่งเพิ่งทำนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ก็ให้เรามาติดตั้งระบบ ชุดไฟนอนนานะครับ ตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นที่ราคาประหยัดนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม ในงบที่ไม่บานปลายนะครับ นี่ครับ ก็กำลังเปิดนะครับในชุดเปิดพร้อมกันทุกตัวนะครับผม เดินสายนะครับเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผม ชุดนอนนาของเรานะครับ นะครับก็ ติดเสร็จเวลาเที่ยงพอดีนะครับก็กำลังทดสอบนะครับแดดก็กำลังดีนะครับวันนี้นะครับ ชาร์จอยู่ที่ประมาณเก้าแอมป์นะครับกระแสชาร์จนะครับตัวนี้นะครับ แบตน้ำนะครับชาร์จไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับสำหรับแบตเตอรี่น้ำนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับมีลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ในชุดได้อะไรบ้างนะครับ ทีวีนะครับหนึ่งเครื่องนะครับพัดลม หนึ่งตัวหลอดไฟสี่หลอดนะครับ ครบชุดพร้อมใช้นะครับที่เราติดตั้งอยู่ รวมติดตั้งนะครับในเขตนะครับชุมแพก็ หมื่นแปดพัน นะครับชุดนี้นะครับครบชุดนะครับ รวมติดตั้งพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ครบชุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ให้ลูกค้าต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับเรา จัดมาให้เต็มระบบนะครับชุดนอนนาของเรานะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะครับลองปรึกษาดูได้นะครับ การเลือกใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเจลแบตลิเธียมนะครับ ลองปรึกษาดูได้นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองโทรมาสอบถามก่อนนะครับผม ครับวันนี้ก็จะมาถ่ายรีวิวนะครับให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเป็นชุดนอนนานะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับอยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม เก้า นะครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม